Morning ครับฝรั่งน้อย
Goedemorgen.
สวัสดีครับ
Ik
อันนี้อะไรเนี่ย
Ik weet niet wat dat is te zeggen.
กินอะไรเขาเรียกว่ากินอะไร
Worstenbrood.
อาหารเช้า ตื่นสาย ไม่ใช่ตื่นสายหรอก ตื่นแล้วไม่ลงมา มาม่าฟังอยู่นะ มาม่าว่าจะปล่อยให้ลูกลงมาเอง สุดท้ายก็ต้องลงมากับลูกนะ
Die mensen als ik 7 uur.
ไม่เคยมีความผิดเลยยูอะเถียง
Niet mensen als ik 7 uur 35 wakker was.
เขาบอกไม่ใช่ความผิดของฉันที่ฉันตื่น7:30มาสันยายจ๋าตื่นตั้งแต่สามีตื่น6 โมงกว่าหลับผลอยลงไปตื่นมาอีกที เดินดูลูก จะ40แล้ว แซ่บบ่
Wat?
แซ่บบ่
Zeg maar maar.
แซ่บมากๆ
Man,
แซ่บหลายเด้อ
als Nederlands mensen dat horen, die gaan denken pikant.
ไม่เผ็ดแซ่บแซ่บ
Ja, als in de eerste keer een Nederlands man dat hoort, dat begint Thais te leren.
หนูพูดไทยสิ อย่าแซ่บหลายๆเด้ออุ๊ย กระดาษอยู่นู่นกระดาษอยู่นู่น แซ่บ
Ik kan er niet aan.
อเล็กซา น
Ik kan er nog steeds niet aan.
มาครับพี่น้องขาตื่นเช้ามาก็ขอเติมคอลลาเจนก่อนเนาะไม่รู้เมื่อเช้าฝรั่งได้ดื่มไหมเห็นแก้ววางไม่น่าจะได้ดื่มนะรีบอ่ะบางทีก็ตื่นลงมาชงคอลลาเจนให้สามีนะคะบะเมนอย่างคอลลาเจนนี่บะแซ่บบังคับผัวกินนำ <laughs> วิตามินเนาะนี่แหละอาหารยามเช้าวันนี้หนูดื่มนมไม่ใส่ช็อกโก้เหรอลูกนมร้อน
You doing? You doing?
นี่ด้วย
Ah.
นมปากเปื้อนไปโรงเรียนนะคะยามเช้าอันนี้กินลองชิมดูไม่อร่อยน้องเก่งเข้าทำงานสวนนะตื่นแต่เช้ามาเจอโอเคอลิสมากันเลยจ้ะ
Hallo.
กินให้อร่อยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Ja, สวัสดีค่ะ
ไปโรงเรียนตั้งใจเรียนอ่ะวันนี้มีอะไรนะโรงเรียนมีอะไรวันนี้หนูทำอะไรวันนี้โรงเรียน
Mini toets?
มินิตุ๊ดตั้งใจตีนตบตีน10 กับ 10นะทับ 10 อ่ะ
Nu geef je mij stress.
<laughs> เวลามาม่าบอกมาม่าบอกว่าเธออย่าทำให้ฉันเครียดละซัน
Jij geeft me stress. Als ik het niet zo goed zet, dan ga jij gewoon boos.
อ่ะหมด good oefening ได้เท่าไหร่ก็ดีแต่อยู่ไม่ good oefening อยู่ก็บอกแต่ว่า stress
Maar en hoe meer stress dat ik heb, hoe meer dat ik fout denk.
เธอทำฉันเครียดขึ้นแล้วฉันยิ่งจะทำผิดมากขึ้นวะซานฟังเด้อ
En jij geeft me stress, mama. Dus
อยู่เป็นข้ออ้างอ่ะลูกอยู่ oefening ไม่พอลูก หมาไม่พูดเราโกรธเรา
Oh, dat is toch stress?
ไม่ต้อง นี่มุด
Als je zegt, je moet een 10 op 10 hebben.
นิด
Nu.
ถ้าหนูฟุ้นนิ่งมันก็ได้อะลูก
Ja, maar het gaat nog niet eens beginnen. Mijn eerste speeltijd en dan is de mini tot.
โอเค ปากดีเถียงแต่เช้า
Ah.